ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล้องนะครับ ก็คือเป็นรุ่นของ RF4 นะครับ ในรุ่น CX71R นะครับ ที่เพื่อนๆสอบถามกันมานะครับ แล้วก็อยากให้ผมรีวิวให้นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวนี้นะครับ ระยะการซูมของเขานะครับ 65 เท่านะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับระยะให้ดูนะครับ จะค่อยๆซูมเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ชัดมากนะครับ อันนี้เรายังซูมไม่สุดนะครับ ยังปรับได้เรื่อยๆนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็เกินความจำเป็นแล้วนะครับ แล้วก็แค่นี้เราก็มองได้ค่อนข้างชัดมากแล้วนะครับ ระยะของเขานะครับที่ว่าสุดนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือสุดแล้วนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเราออกมานิดนึงนะครับ เราจะมองสบายกว่านะครับ ระยะนี้ก็ไม่พลาดแล้วนะครับ ในเรื่องของการต่อลายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของตาคู่นี้นะครับ ที่หลาย ๆ ท่านบอกว่าตรงเนี้ยมันชัดอย่างเดียวนะครับ แล้วตรงเนี้ยกลัวจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับแล้วก็ให้ดูนะครับ ผมว่าสองตานะครับ ชัดกว่าภาพที่ออกไปข้างนอกอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาจับใกล้ ๆ ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้กล้องมาจับตรงนี้ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ระยะซูมที่ขยายกว้างสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับลงไปมากกว่านี้นะครับ นี่ครับ ชัดมากเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของตัวกล้องรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างชัดนะครับ ท่านไหนที่มองหาตัวกล้องอยู่นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีจำหน่ายนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ RF4 นะครับ CX71R นะครับ ตัวนี้นะครับ ระยะซูมของเขาค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ภาพที่ได้นี่คือชัดมากนะครับ คุ้มราคานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าราคาสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ